ฮะใช่ไหมแม่สีเด้อต้องผ่านด่านพวกเรากันเด้อพวกสวกันเด้อ <laughs> อืม อืมน้องๆน้องๆหล่อหลายคนเนอะในกลุ่มเรา <laughs> แต่แต่ต้องผ่านด่านสวทั้งหลายแหล่กัน <laughs> กว่าจะได้มาเป็นสะใภ้พวกเราได้เด้ ต้องผ่านด่านพวกเราก่อนคัดกรองคัดกรองก่อน ไม่ได้ไปได้ง่ายๆนะคะไม่ได้ยกให้ง่ายๆนะคะ <laughs> อืม ใช่ไหมใช่ไหมแม่สีเออหาพวกก่อนใช่ไหมแม่ไก่อืม เราเรามันจะไม่ยกครูมนตรีให้ใครง่ายๆหวานเจี๊ยบสวัสดีเจ้า หวานเจี๊ยบมาแล้วหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ขอบคุณนะเจ้าหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบฮือหัวใจพลังบวกมาเด้อใจก็หวาน น้องครูมนตรีก็สวัสดีหวานเจี๊ยบสวัสดีครับ ลุงคำลา ยี่สิบโอ้นี่ไง เจ๊หงฝันไว้ได้จริงๆด้วยขอบคุณนะคะลุงคำลา เซมากุเตะก็มาเซมากุเตะ ใช่ไหมต้องผ่านด่านพวกเราก่อนใช่ไหมพี่ดุด เออกว่าครูมนตรีจะได้แต่งงานเฉาพอดีเลยเฉาพอดี ต้องผ่านด่านพวกสวพวกเราไปทักทายรอบที่สิบเก้าแล้วค่ะอืมใช่ใช่ใช่ลืม อืมลืมขอโทษ ครูมนตรีสวัสดีค่ะจากพี่ดุษฎีแม่ดุษฎีนะคะต้องต้องผ่านด่านพวกเราสวทั้งหลายเด้อืม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทั้งลมบนเทวดาแล้วก็ข้างล่างด้วยพี่ดูดขาสวัสดีค่ะจากแม่ศรีนะคะอันนี้ก็ไม่ยอมไปทำกับข้าวเนี่ยเขาเหลา เขาเหลาเรื่องครูมนตรีมานั่งฟังอีกไปเด็ดผักไป <laughs> หวานเจี๊ยบสวัสดีครับหัวหน้ามนตรีเออนี่เห็นนะ เออ มีหวานเจี๊ยบด้วย หวานเจี๊ยบก็เป็นหัวเป็นลูกน้องวงเหรอ <laughs> ทำไม ฮะ ไปไปทำแม็กใช่ไหม แม็กมิกใช่ไหมมิกแม็ก มือมิกใช่ไหมมือมิกใช่ไหม ช่องกูมนตรีใช่ไหม <laughs> ฮะหวานเจี๊ยบ หรือจะไปตีกลอง ไปตีกลอง ตีกลองให้ครูมนตรี ร้องเพลง สวัสดีครับแม่สีจมไปเด้ออ้าว คนแก่ก็ขี้จมอย่างนี้แหละพี่ดูดก็ไม่รู้เรื่องตัวเองเลย <laughs> อ่ามามามาอีกสิบนาที เราก็จะลงไปเที่ยวไปแว้นกันแล้วตามสว ตามสวทั้งหลาย เด้ ฝุ่นเยอะเยอะรถคันนู้นก็ฝุ่นเต็มเลย เจ้าของนี่ก็หลับปุ๋ยเลยยังไม่ตื่น <laughs> เป็นไรหวานเจี๊ยบ เออเป็นคอนวอยครับ <laughs> คุณหวานเนาะนอนนอคุณหวานนะ ใสๆเป็นเอากับเขาด้วยเออ มือมิกมือมิก หวานเจี๊ยบไม่ยอมเป็นมือมิกฮะ จึงลอยมาอะไรนะเพลงนั้นน่ะ ไม่ได้ลอยไปไหนน่ะ ใส่ใส่ลองเด้อ ไม่ได้ลอยไปไหนนั่นน่ะ มาทำงานเด้อไม่ได้ลอยไปไหนแม่นแม่นใส่ใส่แมน อืม แม่นแม่นอืม จึงลอยมา อะไรนั่นน่ะเพลงนั้นน่ะ เพลงอะไรอ่ะ ขนุนก็ยังอยู่นะดูขนุนไหม